มีใครบางคน อยากจะส่งเพลงคู่ชีวิตให้กับคุณ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ มาดูกันเลย ขอไพ่สี่ใบนะคะ เพลงคู่ชีวิตนะส่วนใหญ่เขาก็ เอาไว้เปิดในงานแต่งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เออ เป็นเพลงแบบว่าเกี่ยวกับความรักอย่างเงี้ยเนาะ เออ อืม ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ายังไง มีใครบางคนอยากจะส่งเพลงคู่ชีวิตให้กับคุณ ทำไมเขาอยากจะส่งให้คุณอ่ะ คุณเป็นยังไงเนาะ เออ ตัวคุณเป็นยังไง อ่ะ มาดูซิว่าไพ่จะเล่าว่ายังไง เออ Eight of Cups อืม ตัวคุณเป็นคนที่จิตใจดีมากๆอ่ะ เขา เขารักคุณมากอ่ะ เออ เขารู้สึกว่า ตัวคุณเป็นอะไรที่ เมื่อเขาได้รู้จักคุณแล้วเขารู้สึกแบบ คุณเข้าไป fulfill เขาอ่ะ เออ เข้าไปเติมเต็มให้เขารู้สึกแบบ มันมีความผ่อนคลาย มันมีความแบบ การที่ได้อยู่กับคุณมันรู้สึกโล่งใจอ่ะ เออ มันสบายใจ มันเย็นใจ มัน คือมัน มันเป็นอะไรที่ เติมเต็มแล้วก็ fulfill มากๆอ่ะ ตรงเนี้ย อืม มาดูกันต่อ มีใครบางคน อยากจะส่งเพลงคู่ชีวิตให้กับคุณ คุณอาจจะเป็นคนที่นิ่งๆเนาะ อาจจะเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะแบบว่า พูดน้อยไหม หรือว่า อาจจะวางตัวแบบว่านิ่งๆอ่ะ เออ ค่อนข้างที่จะ สุขุมอย่างเงี้ย เออ นะ ขอดูหน่อย มีใครบางคน อยากจะส่งเพลงคู่ชีวิตให้กับคุณ ไพ่สองดาบ ตัวคุณอาจจะ ช่วงเวลานี้ อาจจะมีการ ทำสมาธิ มีการ อาจจะทำงานอยู่หลายอย่างหรือว่า สิ่งที่คุณทำอ่ะมันอาจจะหนักอยู่เหมือนกันเนาะ ไพ่สองดาบเนี่ย เนี่ย คุณต้องแบกรับตรงนี้อยู่เนี่ย สองดาบเนี่ย แบกรับถือดาบอยู่สองมือเนี่ย เออ หนักไหม เออ ต้องหนักแหละเนาะ หนักอยู่ แต่ว่าคุณก็ เป็นคนที่แบบว่ามีสติ สมาธิดี นะ คุณเป็นคนที่แบบว่า ถึงแม้คุณจะต้องแบกรับอะไร ในชีวิตนะแต่คุณก็จะใช้สติในการ ทำสิ่งต่างๆด้วยความแบบ ด้วยความสุขุมด้วยความใจเย็นนะตรงเนี้ย ใช้เหตุและผล ในการดำเนินชีวิต ขอไพ่ขยายไพ่สองดาบหน่อยค่ะ คุณช่วงนี้คุณอาจจะทำสมาธิ ตั้งสติแล้วก็ คุณอาจจะ ปลดปล่อยตัวเองออกมาจาก ความรู้สึกที่ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะรู้สึกแบบว่า มีการเคยปิดใจเคยแบบว่า เคยแบบ ปิดกั้นตัวเองอ่ะเอออาจจะเคยปิดใจปิดกั้นตัวเองว่าเออ แต่ตอนนี้คุณได้ ปลดปล่อยตัวเองออกมา แบบให้ให้ตัวคุณรู้สึกถึง ความโล่งโปร่งเบาสบายเหมือน The Fool อะ คือตอนนี้คุณก็คือแบบ ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างอะ เริ่มต้นใหม่ นับศูนย์ใหม่อย่างเงี้ย ไม่ว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก็ตามไพ่สีดาบขอไพ่ขยายหน่อย King of Pentacles อืม อาจจะเคยมีความ นิ่ง ความนิ่งความอะไรตรงเนี้ย ที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าพูดถึงเรื่องเงินเนี่ย เดี๋ยวเงินก้อนใหญ่จะเข้ามานะ ถ้าพูดถึงเรื่องเงินเนี่ยจากที่เคยนิ่ง นิ่งมานานเนี่ยเออ การทำอะไรใหม่ๆการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆของคุณหรือว่าการปล่อยวางของคุณ การนั่งสมาธิบางคนมีการนั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนาตรงเนี้ย เมื่อคุณได้ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเนี่ยเออ การเงินจะเข้ามาแบบ เป็น King of Pentacles เลยอะถ้าเป็นเรื่องของการเงินเนี่ย ถ้าเคยนิ่งมานานนะอืม เนี่ยลองเอาคำพูดของเราไปพิจารณาดูเนาะการปล่อยวางเนี่ยอืม มาดูกันซิว่ายังไงต่อมีใครบางคนอยากส่งเพลงคู่ชีวิตให้กับคุณอืม ขอดูไพ่ ไพ่แปดถ้วย เออ ไพ่แปดถ้วยเนี่ยคือการ เดินทางเนาะ การเดินทางไป ไปทำงาน การเดินทาง ไปที่ไหนสักแห่งหนึ่ง เพื่อหา เพื่อหา สิ่งที่มาเติมเต็ม ตรงนี้ไพ่แปดถ้วย ตรงนี้ ไพ่ อ่า ตรงนี้คือแปดถ้วยเนาะ ที่ขาดหายไป อีกสองถ้วย อืม อืม ก็จะมาเติมเต็มให้เป็นสิบถ้วยเนี่ย อืม คือการเดินทาง คือการ ทำอะไรบางอย่างที่ต้องมีการ มี มีการเคลื่อนย้าย มีการเดินทางนี่แหละ เออ คู่ของคุณอาจจะมีการเดินทาง ในบางครั้งอาจจะมีการเดินทางไปทำงานที่ต้องห่างกันอย่างเงี้ย หรือถ้าจะแรปเกี่ยวกับเรื่องการงานตรงนี้ ก็จะต้องมีการเดินทาง เคลื่อนย้ายตัวเอง มูฟออกจากสถานการณ์ ที่เคยไม่ตอบโจทย์อะ พอมูฟออกจากตรงนั้นได้อะ การเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆตรงนี้ มันก็จะนำพามาซึ่งเงินทอง อ่า ขอดูหน่อยค่ะ ขอไพ่ขยายไพ่แปดถ้วยหน่อย อืม พูดถึงเรื่องเงิน เงินก็จะเข้ามา ก็จะมีเงินหมุนเข้ามา หรือว่า ในความสัมพันธ์นี้ ก็จะมีการปรับสมดุล พลังงานให้ ให้มีความสมดุลกันมากขึ้น อาจจะมีความมั่นคงทางด้านอารมณ์กันมากขึ้น แล้วก็ อาจจะมีการปรับ ปรับให้เข้ากันมากขึ้นนะเออ ปรับนิสัย ปรับอารมณ์ ปรับ balance ในเรื่องเวลา ในเรื่องของหลายๆอย่าง ตรงนี้จะมีการปรับ ขอดูไพ่ขยายอีก มีใครบางคนอยากส่งเพลงคู่ชีวิตให้กับคุณ ขอไพ่ขยายไพ่สองเหรียญ เนี่ย พอปรับแล้วมันจะมีการพัฒนา เติบโตขึ้น ไม่ว่าจะความสัมพันธ์ หรือว่าเรื่องกิจการงานตรงเนี้ย อืม การปล่อยวางตรงนี้ การมองโลกในแง่ดี การปล่อยวางตรงเนี้ย เออ ไพ่ The Fool เนี่ย คือแบบ ถ้าเคยมีอะไร มีประเด็นอะไรกัน ปล่อยวางไปเลย แล้วก็ The Fool ก็คือ การที่เราแบบ คิดอะไรเหมือนเด็กๆอ่ะ เออ เวลาโกรธกัน น้อยใจหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ย ให้ปล่อยวางแบบเหมือนเด็กอ่ะ คือตื่นขึ้นมาวันใหม่ก็คือแบบเป็นเรื่องใหม่อย่างเงี้ย เออ คือไม่ ไม่ ไม่เอาเรื่องเก่าๆมา มารกสมองอ่ะ เออ เนี่ย เออ คือไพ่ The Fool นะ คือความหมายของ เอ่อ การดูไพ่ที่เราดูให้คุณตอนเนี้ย เออ ไพ่ The Fool เนี่ย นะ ปล่อยจิตวิญญาณให้เป็นอิสระ เออ ปล่อยความคิดปล่อยอะไรที่มันแบบ อะไรที่มันไม่ตอบโจทย์ที่ผ่านมา ปล่อยให้มันออกไปแล้วก็ ปล่อยวางอย่างเงี้ย แล้วคุณจะสามารถปรับสมดุลให้ ให้ชีวิตมัน อ่า มันดีขึ้นนะ ถ้าความสัมพันธ์มันก็จะเติบโตขึ้น มันจะพัฒนาขึ้น มันจะมั่นคงขึ้นอย่างเงี้ย นะ แต่ตอนนี้กระบวนการนี้มันต้องทำอ่ะ การมองโลกในแง่ดีเนี่ย เออ การเริ่มต้นกันใหม่ กระบวนการตรงนี้มันต้องมีการปล่อยวางตรงนี้ การที่เคยปิดใจตรงนี้ก็ต้องเปิดใจ เหมือนเนี่ย เออ เนี่ย เห็นไหม ไพ่สองดาบเนี่ย บางคนก็มีปัญหาเรื่องการปิดใจนะ แบบ ไม่อยากเปิดรับใคร ไม่อยากอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ต้องมีการเปิดตรงเนี้ย เออ ถ้าใครเป็นคนโสด มาฟังหรือว่าคนมีคู่ที่เคยปิดใจกันตรงเนี้ย เออ ถ้าอยากมีคู่ชีวิตที่มัน มันดีอ่ะ มันก็ต้องเปิดใจแล้วก็มองโลกในแง่ดีตรงเนี้ย อืม เนี่ยแสงสว่างก็จะเข้ามาเลยพระอาทิตย์แสงสว่าง ไพ่มันสว่างขึ้นเลยนะ การเปิดใจตรงเนี้ย นะ แล้วก็การนำความสนุกสนานเข้ามาในชีวิตตรงเนี้ยเนาะ เขาก็มองว่าตัวคุณเนี่ย ถ้าเขามองคุณนะ เขา มองว่าคุณเป็นคนที่นิ่งๆอ่ะ ค่อนข้างสุขุม แล้วก็คุณค่อนข้างที่จะ มีความมั่นคงทางอารมณ์ แล้วก็คุณค่อนข้างที่จะโฟกัสในเรื่องการทำมาหากินมากๆอ่ะ การหาเงิน การทำมาหากินตรงเนี้ย คุณ ค่อนข้างที่จะแบบ เออ อยู่กับตรงเนี้ย เออ นะ แล้วคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ มีสติดี ค่อนข้างที่จะใจเย็น แล้วก็ อ่า ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เนี่ย เออ มองโลกในแง่ดี แล้วก็ ค่อนข้างเป็นคนที่มีความแบบเป็นอาร์ติสต์นะ เออ มีความแบบ เป็นศิลปินอยู่ในตัวอย่างเงี้ย มีความแบบ สนุกสนานร่าเริงเหมือนเด็ก มองโลกในแง่ดี แล้วก็มีความซื่อสัตย์ตรงเนี้ย อืม เนี่ย มีความซื่อสัตย์ แล้วก็เป็นคนที่ ไม่ ไม่ ไม่ค่อยยึดติดอะ อืม คือปล่อยวางง่ายอะ พูดง่ายๆ เออ ถ้าโกรธกันงอนกันอย่างเงี้ย คุณก็จะแบบว่า ก็จะหาย คือจะแบบไม่ ไม่ค่อยเอาเรื่องเก่ามาพูดซ้ำอะ เออ ก็จะแบบว่า มูฟไปข้างหน้าแบบไม่ ไม่พูดย้ำพูดซ้ำเรื่องเดิมอย่างเงี้ย ก็คือแบบ อืม เป็นเรื่องใหม่แล้ว เออ เป็นวันใหม่ก็เป็นเรื่องใหม่เลยอย่างเงี้ย คุยกันเรื่องใหม่ๆอย่างเงี้ย อืม ประมาณเนี้ย เออ แต่ว่าถ้าเรื่องงานนี่คุณค่อนข้างที่จะ โฟกัสในเรื่องกิจการงานมากๆอ่ะ คุณค่อนข้างที่จะพัฒนาเรื่องงานเรื่องเงินมากๆ แล้วก็พัฒนาในเรื่องของจิตใจ นะ คุณจะใส่ใจในเรื่องของ อารมณ์ความรู้สึกของเขาอย่างเงี้ย เออ คุณใจดีอ่ะ เออ ตรงเนี้ย มาดูกันต่อว่ายังไง ไพ่อีกสำรับมีอะไรจะบอกคุณเพิ่มเติมเนาะ มาดูไพ่สำรับนี้ว่า มีใครบางคนอยากส่งเพลงคู่ชีวิตให้กับคุณเนี่ย เออ เป็นยังไงเนาะ คุณเป็นยังไง ทำไมเขาถึงอยากจะส่งเพลงคู่ชีวิตให้กับคุณ คุณเป็นยังไงอะ เออ คุณเป็นยังไง ไพ่เจ็ดถ้วย เออ คุณมีความแบบ มีความอุดมสมบูรณ์ คุณมีความแบบ เนี่ย เหมือน เหมือนอาหารที่อยู่ในถ้วยอะ มีอยู่เต็มทุกถ้วยเลยอะ คุณมีความอุดมสมบูรณ์ที่อยู่ในตัวของคุณตรงนี้นะ เออ แล้วก็พร้อมที่จะเผื่อแผ่ สิ่งที่คุณมีเนี่ยให้กับเขาตรงเนี้ย อืม จะเป็น ความรู้สึก จะเป็นคุณอาจจะดูแลเขาดีในเรื่องความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตในเรื่องความ เติมเต็มอะไรบางอย่างให้กับเขาตรงเนี้ย เจ็ดถ้วยตรงเนี้ย นะ เออ หรือว่าคุณอาจจะทำอาหารเก่ง อืม ตรงนี้ก็ได้ ชอบทำอาหารให้เขากิน อย่างนี้ก็ได้เนาะ ประมาณเนี้ย เพราะว่าเป็นไพ่เนี่ย หรือว่าคุณอาจจะใจดีมากๆเนี่ย อืม คือเอาอาหารให้เขากินด้วย เอา มอบ คุณอาจจะ มอบความรู้สึกดีๆให้กับเขา แบบที่ว่า เต็มอิ่มอ่ะ เออ เขาจะรู้สึกแบบได้รับการเติมเต็มตรงเนี้ย เออ ไพ่อาหารแล้วก็ไพ่ถ้วยตรงนี้มา ทั้งอาหารและเครื่องดื่มเลยตรงเนี้ย อืม ก็คือคุณไปเติมเต็มเขาตรงนี้ให้เขารู้สึก ได้รับการเติมเต็ม อิ่มเต็ม อืม อย่างนี้นะคะ มีใครอยากส่งเพลงคู่ชีวิตให้กับคุณ Eight of Swords เรามองว่า ที่เขาอยากส่งเพลงคู่ชีวิตให้กับคุณน่ะ เพราะว่าคุณอาจจะไปช่วย ขัดเกลา ให้เขาเป็นคนที่ นุ่มนวลขึ้น เป็นคนที่ ซอฟต์มากขึ้น เป็นคนที่แบบว่า ไม่ใช้ความ ไม่ใช้ดาบ ไม่ใช้เล็บ ดาบก็คือคำพูด ดาบก็คือเล็บก็คือความแบบถ้าใช้เล็บกับคนอื่น คนอื่นก็จะเจ็บปวดใช่ไหม เหมือนกันการใช้ดาบใช้คำพูดที่มันรุนแรงตรงนี้มันก็จะทำให้ผู้อื่นรู้สึกเสียใจรู้สึกเจ็บปวดตรงนี้เออ คุณไป ขัดเกลาเขาตรงนี้ให้เขาเป็นคนที่ซอฟต์ขึ้น พูดง่ายๆตรงนี้ หรือว่าอาจจะไปช่วยส่งเสริมในเรื่องความรู้ของเขา ให้เขาเก่งมากขึ้น ให้เขาฉลาดมากขึ้น ให้เขามีแรงบันดาลใจในการฟันฝ่าอุปสรรคในชีวิตมากขึ้นอย่างเงี้ย เออ Eight of Swords นะคือการฟันฝ่าอุปสรรคให้ได้รับชัยชนะความสำเร็จเนี่ย เนี่ย แล้วมาตรงกับ King of Pentacles เนี่ย เกี่ยวกับ เงินทอง ความสำเร็จ เกี่ยวกับ ความมั่นคงทางด้านอารมณ์ตรงเนี้ย คุณไปขัดเกลาเขาอะตรงเนี้ย เออ นี่แหละ คนคนนั้นเขาก็เลยอยากจะส่งเพลงคู่ชีวิตให้กับคุณ เพราะว่าคุณไปทำให้เขารู้สึกมีความมั่นคงทางอารมณ์มากขึ้นตรงเนี้ย นะ มาดูกันต่อ ว่ายังไงอีกเนาะ ขออีกสองใบ มีใครบางคนอยากส่งเพลงคู่ชีวิตให้กับคุณ อืม คุณเป็นยังไง ไพ่ใบนี้ไพ่เจ็ดไม้เท้า อ่า ตัวคุณ อาจจะเป็นคนที่ มีความแบบ เป็นคนที่สู้ชีวิต เป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนะ ตัวคุณเนี่ย ไพ่เจ็ดไม้เท้าเนี่ย แต่ว่าคุณทำทุกอย่างอ่ะ คุณทำด้วย ด้วยความสนุกสนานร่าเริงนะ คุณทำอะไรด้วยการมองโลกในแง่ดี ด้วยการทำอะไรที่แบบว่า ค่อนข้างจะแบบเป็นคนที่ มีหัวครีเอทีฟ เป็นแบบ มีความเป็นศิลปิน มีความมองโลกในแง่ดีอะ ตรงเนี้ย เออ มีความสนุกสนาน เออ ไม่ว่าคุณจะทำงานหนักแค่ไหน ไม่ว่าคุณจะต้องต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรค แค่ไหนอะ แต่ว่าคุณก็ยังมีความสนุกสนาน ยังมองโลกในแง่ดีได้ตรงเนี้ย นะ มีใครบางคนอยากส่งเพลงคู่ชีวิตให้กับคุณ ไพ่สรุปของคุณคือ ไพ่ The Emperor เออ เออ เขามองว่าตัวคุณเนี่ย เป็นคนที่ มีความเป็นผู้นำสูงเนาะ คุณค่อนข้างที่จะแบบ มองขึ้นไปข้างบนเนี่ย เหมือนน้องแมวอ่ะ เออ คุณมองขึ้นไปแล้วก็คุณค่อนข้างที่จะแบบ ทำอะไรด้วยความจริงจัง ทำอะไร อย่างมั่นคงอ่ะ เออ The Emperor เนี่ย ไพ่ จักรพรรดินะเนาะ เออ ก็ คือตรงเนี้ย เออ เขามองว่าคุณค่อนข้างที่จะ มองการไกลอ่ะ ตรงเนี้ยแล้วมาตรงกับไพ่สามไม้เท้าอีกอ่ะ ตรงเนี้ย อืม นี่แหละ เออ คนคนนี้ หรือว่าคนที่ อยากส่งเพลงคู่ชีวิตให้กับคุณ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ มีหน้าที่ตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โตตรงเนี้ย นะ เขามีหน้าที่ตำแหน่งการงานที่ใหญ่โต แล้วก็ อาจจะเป็นคนต่างชาติ เป็นข้าราชการชั้นสูง เป็นเจ้าของกิจการที่ใหญ่โตพอสมควรนะตรงเนี้ย The Emperor เนี่ยเนาะ บางคนก็ทำงานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศตรงเนี้ย นี่แหละ คนที่ เขาอยากจะส่งเพลงคู่ชีวิตให้กับคุณเนาะ มาดูกัน ยังไงต่ออีกนะ แล้วครูบาอาจารย์มีคำแนะนำอะไรให้กับคุณ รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงมากนะไพ่ The Emperor เนี่ยถ้าเป็นงานก็เป็นงานที่มั่นคงมากๆอ่ะ ถ้าเป็นความรักก็เป็นความรักที่แบบว่า มีความมั่นคงมีความแบบ ไปกันได้ยาวๆอ่ะไปกันได้ไกลอ่ะตรงเนี้ย นะ ตรงเนี้ยมีความมั่นคงในความสัมพันธ์นี้นะคะ มาดูกันต่อครูบาอาจารย์มีคำแนะนำอะไรให้กับคุณคะ Purity Always trust in the purity of your heart. Look inside your heart and within it you will find the answer to your question. ไพ่ใบนี้ก็คือ ความบริสุทธิ์ ให้เชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ของหัวใจคุณเสมอ มองดูเข้าไปในหัวใจของคุณแล้ว คุณจะพบคำตอบสำหรับคำถามของคุณ มาดูกันต่อว่ายังไง ขออีกหนึ่งใบนะคะ ครูบาอาจารย์มีคำแนะนำอะไรให้กับคุณเพิ่มเติมคะ ไพ่ใบนี้คือ Magical Blessing Whatever you are going through, you are being assisted by magical fairy blessing. The fairy say you can bless others too. พรวิเศษ ไม่ว่าคุณจะกำลังเผชิญกับอะไรอยู่ พรวิเศษจากนางฟ้าจะคอยช่วยเหลือคุณ นางฟ้าบอกว่าคุณสามารถอวยพรให้คนอื่นได้เช่นกันนะคะ มาดูไพ่สำรับนี้ ครูบาอาจารย์มีคำแนะนำอะไรให้กับคุณคะ Making choice. There are lot of choice for you to make each day. ไพ่ใบนี้ การตัดสินใจเลือก มีตัวเลือกมากมายให้คุณเลือกในแต่ละวัน มาดูกันต่อ ครูบาอาจารย์มีคำแนะนำอะไรให้กับคุณ Love is a sunbeam. Love radiance and the more it does, the stronger it becomes. ความรักจะเป็นแสงนำทางให้กับคุณ ความรักแผ่รังสีออกมา และยิ่งแผ่มากเท่าไหร่ก็ยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้น ครูบาอาจารย์มีคำแนะนำอะไรให้กับคุณ Abundant Planning ให้คุณเขียนแผนการของคุณในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ของคุณ Pleasure ความสุข ให้คุณดูแลจากภายในสู่ภายนอก ในเรื่องความสุขของคุณนะคะครูบาอาจารย์มีคำแนะนำอะไรให้กับคุณ ขออีกสองใบ Courage ความเก่งกล้า ความกล้าหาญ วิริยภาพ ความห้าวหาญของคุณ จะนำพาคุณไปพบกับความสำเร็จ ขออีกหนึ่งใบค่ะ Balance ความสมดุล ทำให้เท่ากันก็คือพยายามสมดุลทุกอย่าง ไม่ว่าปรับ balance ปรับสมดุลในความสัมพันธ์ของคุณกับใครคนนั้นเนี่ย ก็พยายามปรับเหมือนหน้าไพ่เนี่ย ก็ให้ปรับครูบาอาจารย์ก็มาพูดย้ำอีกในหน้าไพ่นี้อีกเนาะ แต่ว่าไพ่ทาโร่ก็มาพูดแล้วแหละว่ามันมีการปรับสมดุลตรงนี้แต่ตรงนี้ครูบาอาจารย์ก็มาย้ำอีกว่าเออความ balance เนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญนะในความสัมพันธ์นี้ที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มีความสุขและประสบความสำเร็จได้เป็นคู่ชีวิตที่มีความสุขที่อยู่ร่วมกันไปได้ยาวๆตรงเนี้ยนะก็ให้มีความ balance ความสมดุลนะความพอดีความเท่ากันตรงเนี้ยโอเคสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิป random ในวันนี้ก็ขอให้คุณจงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้คุณสุขสมหวังในความรักนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ